ไปดูข้อมูลมา หนูขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็น
ใช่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 ครับใช่
<laughs> ทำไมแค่ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นเพื่อนถึงหัวเราะหรือหัวเราะการตอบของเขาคะ
ใช่ใช่ใช่
เออหัวเราะแบบความแบบเฮอฮาเอออาของเขาเออสิ
คือตอนแรกผมขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นครับ
อ่ะยังไง
แล้วก็ ต้องมีการซ้อมกันก่อน
เออ
มีการซ้อมกันก่อนครับก็ต้องไปซ้อมที่ทางบริษัทแล้วก็ซ้อมกับพี่แชมป์อะไรเงี้ยครับ
อ่า
ซ้อมให้ขี่มอเตอร์ไซค์ครับ
ค่ะ พี่คะเออ พี่จำเขาว่าไปซิ่งไหนบ้างหนู
พี่แชมป์เหรอครับพาไปซิ่งแถวพัทยาอะไรเงี้ยครับ
จ้า เอออุ้ยไปไกลอยู่นะหนูขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นแต่หนูขี่ไปพัทยาเลยเหรอคะ
เราเล่นครับ
อ๋อล้อเล่นล้อเล่น
อย่าไปเชื่อครับพูดไปเรื่อย
พูดไปเรื่อย
ใช่ก็ได้ซ้อมสักพักหนึ่งครับ
แต่ตอนนี้เป็นแล้วเนอะ
ตอนนี้ก็ไม่เป็นครับ
อ้าว <laughs> ในซีรีส์ก็เดี๋ยวเป็นไถ่
ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ถามอันนี้บ้างดีกว่าน้องบอมกับการร่วมงานกับบอสคารู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ก็ผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของทางค่ายด้วย
ค่ะ
แล้วก็เหมือนทางพี่หน่องเนี่ยก็ได้เปิดโอกาสให้ผมแล้วก็ต้าแล้วก็นักแสดงอีกมากมายเลยแบบได้มาร่วมกันในโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ยครับก็รู้สึกขอบคุณมากๆ
อืม ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทีมงานด้วยที่แบบคอย support พวกเรานะครับ แล้วก็หวังว่า ทุกๆคนเนาะจะประสบความสำเร็จไปด้วยกันครับผม
Yes sir ครับใช่
เออดูเหมือนน้องต้าอยากจะพูดอะไรกับบอสคาสักนิดหนึ่ง
อ๋อบอดคาสใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นก็รู้สึก appreciate มากครับ
ค่ะ
ที่ได้มาเล่นใน
ค่ะ
ค่ายนี้เพราะว่าบอดคาสเนี่ยคือเป็นค่ายที่ใหญ่อันดับต้นๆของประเทศครับ
ค่ะ เฮ้ย
ใช่คือผมรู้สึกภูมิใจมากครับแล้วก็พี่หน่องก็น่ารักมากครับใช่
ค่ะ เออ เรารู้ไหมว่าพี่หน่องมองเราตั้งแต่ที่นาคหนึ่งเรารู้ไหมตรงนี้
ตรงนี้ไม่ทราบครับไม่ทราบครับใช่ใช่แต่ก็
เออ
ใช่ไม่ทราบครับ
ฉันชอบการตอบคำถามของเขาเนาะทุกคนเนาะเธอฝากเขาไปอยู่ด้อมเขาด้วยได้ไหมอะเดี๋ยวขอไปอยู่ในด้อมเขาด้วยได้ไหมชอบมากเลยอะตายแล้วฉันโดนเขาตกแล้วนะวันนี้อะเอาเป็นว่ามันมีหนึ่งคำถามแต่ว่าคำถามนี้อยากจะถามพร้อมผู้กำกับมากๆขอเรียนเชิญผู้กำกับขึ้นมาก่อนเลยนะคะอะเรียนเชิญพี่แชมป์นะคะวิรชิตทองจิลาค่ะ
เออ เชิญพี่แชมป์ครับผม
สวัสดีจ้ะพี่แชมป์จ๋า ยังมีหนึ่งคำถามที่จริงสงถามน้องแต่ว่ารู้สึกว่าถ้ามีพี่แชมป์อยู่ตรงนี้มันจะสนุกกว่ามากๆก่อนอื่นให้พี่แชมป์แนะนำตัวก่อนกับแฟนๆค่ะ
สวัสดีครับผมแชมป์วีรชิตทองจิราครับเป็นผู้กำกับซีรีส์พี่จะตีนะเนยครับ
นี่ฝากผลงานไว้อย่างมากมายนะคะเรียกว่าการันตีความปังอยู่แล้วนะคะคำถามนี้เขาถามเขาให้พี่ถามว่าหนูชื่นชอบฉากไหนกันเป็นพิเศษบ้างนี่เพราะว่าต้องเชิญคนนี้เขาขึ้นมาเพราะว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์
อ๋ออันนี้ผมเหรอครับ
มา หนูจ้า
อ๋อ
เริ่มจากน้องต้าก่อนเลยต้าชอบฉากไหนคะ
ผมเหรอครับผมชอบเป็นซีนแอคชั่นครับซีนแอคชั่นเป็นซีนต่อยครับ
เออ เออ
มันสนุกดีครับมัน
หนูต่อยกับใครสินั้น
เอ
เอ้หนูจำได้ไหมหรือหนูไม่ได้ต่อย
แก๊งอื่นครับแก๊งอื่นแก๊งอื่นต่อยแก๊งอื่นแบบ
ต่อยกับแก๊งอื่น
เป็นอลีกันอะไรเงี้ยครับ
เออ
ใช่ก็ต่อยกันมันมากครับ
ชอบมากชอบกันการต่อยตีที่สุดเลย
ชอบมากชอบมาก ใช่ครับใช่
พี่แชมป์ค่ะตอนน้องเล่นน้องดูชอบไหมฮะดู joy ไปกับซีนนั้นไหมฮะ
ครับผม ก็อย่างที่น้องบอก
เออคือก็
เขาจะค่อนข้างชอบ ซีนต่อยตี
บูบูชอบอะไรบูบูแบบว่าเออโรแมนตรงโรแมนติกอาจจับแก้มอาจจะรู้สึก
โบครับ ใช่ครับโบ ใช่ แล้วมัน
feel คันๆนิดนึง
งงงนิดนึงครับ
งงงนิดนึงแต่ถ้าต่อยตีคือทางถนัดเลย
ใช่ครับใช่
เออใช่ใช่ใช่อะ น้องบอมจ๋าน้องบอมชอบฉากไหนคะ
ของผมน่าจะเป็นฉากที่ได้เห็นไปใน teaser แล้วก็ trailer แล้วก็คือฉากงานวัด
ค่ะ อื
ผมรู้สึกว่าแบบเป็นกองที่แบบใหญ่มาก
ม
คือวันนั้นเนี่ยผมเดินเข้าไปที่กองปุ๊บผมตกใจมาก
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
เซตมันแบบยิ่งใหญ่มาก แล้ววันนั้นน่าจะแบบ
ค่ะ
คนเป็นร้อยเลยครับผม
อืม
ก็เลยรู้สึกแบบโหนี่เราแบบได้มาอยู่ในโปรเจกต์ที่แบบ production ขนาดนี้เลยเหรอ ก็รู้สึก
เนอะ
อยากให้ได้ดูแล้วก็คิดว่า
เพิ่งมาค่ะเพิ่งมา เพิ่งมา
แล้วก็คิดว่าแบบน่าจะเป็นซีนที่หลาย
เออ
ๆ คนน่าจะรอด้วย เพราะว่า
ค่ะ
คนที่อ่านนิยายมาอะไรเงี้ยครับน่าจะเคย เหมือนได้อ่าน
อืม
ฉากนี้มาก่อนอะไรเงี้ยครับมันจะมีแบบจุดเปลี่ยนอะไรน่ารักน่ารักของทั้งคู่ด้วยก็อยากให้รอดูครับ
อื ม เนอะอ่ะพี่แชมป์อยากเสริมอะไรคะเมื่อสักครู่เห็นยกไม้อ๋อไม่เป็นการยกไม้แบบเขินๆอ่ะพี่แชมป์สำหรับซีนนี้อย่างที่น้องบอกพอน้องชื่นชอบเนอะกับการเนรมิตออกมาให้มันแบบยิ่งใหญ่ขนาดนั้นยังไงบ้างพี่ทุ่มเทขนาดไหนคะ
ก็จริงๆมันเป็นการถ่าย outdoor เนาะแล้ววันนั้นก็แบบแทบจะทั้งวันเลยแล้วมันค่อนข้างแบบหนักทำงานหนักกันมากแล้วก็แบบ
อืม อืม ค่ะ
ร้อนกันแบบสุดๆจริงแล้วก็จริงๆไอซีนที่ทำงานลำบากแบบนี้แต่ว่าภาพที่ออกมาเป็นภาพที่แบบสนุกแล้วก็ตลกมากๆจริงๆอยากให้ลองดูครับ
ทุกคนต้องรอติดตามฉากงานวัดนะฮะ
ใช่ ใช่
ส่วนพี่แชมป์เองพี่แชมป์มีฉากในใจไหมที่ชื่นชอบสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ห้ามตอบว่าทุกฉากนะคะ
จริงๆยังไม่ได้คิดไว้เลย
ยังไม่ได้คิดงั้นเอาฉากที่ยากสุดก็ได้พี่
จริงๆจริงๆมีฉากหนึ่งที่ค่อนข้างยาก
อืม
เป็นฉากกลางคืนที่เราถ่ายกันแล้วนักแสดงต้องตกน้ำอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ใช่แล้วเรา
คนไหนตกนี่อยากให้ต้าตกมากเลยตอนนี้ต้าตกน้ำไหมพี่แชมป์
ไม่ตกครับ
เอาตายละ อ๋อเอาต้าอยากพูดแต่ไม่ไม่มีเสียงเราสักครู่เดียวต้าจ๋าใช้ไมค์พี่บอมก่อนให้พี่บอมโอเค
ฮัลโหลครับอ๋อมาแล้วครับ
จ้าเป็นฉากที่ตอนกลางคืน
ใช่ครับแล้วว่าจริงๆเราวางคิวถ่ายฉากตกน้ำเนี่ยไว้ตลอดในทุกคิวตลอดระยะเวลาเกือบ1
ค่ะ
ปีถ่ายไม่ได้เพราะว่าเราต้องรอน้ำขึ้นน้ำลง
อ๋อ
ใช่ใช่มันที่เราถ่ายคืออยู่ที่โซนบางกระเจ้าครับแล้วเราก็ต้องรอลุ้นเรื่องของฝน
ค่ะ อืม
น้ำทะเลหนุนหรืออะไรก็ตามว่าจริงๆเราใช้คลองจริงนะ
อ๋อ
ใช่เป็นน้ำที่แบบเข้ามาใน คลองของชาวบ้านที่เขาเอาไว้เลี้ยง เอาไว้ปลูกผักอะไรเอาไว้ใช้ชีวิตอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า
แล้วก็ ไม่ได้เลยจนคิวเกือบจะสุดท้ายเกือบจะปิดกล้องเราก็ไปตรวจน้ำกันตลอดเลย
อืมอืม ค่ะ
เสร็จปุ๊บวันนั้นมาน้ำมันมาสูงมากก็เลยถ่าย
เออ
การถ่ายมันลำบากค่อนข้างมากครับเพราะว่าน้องต้องแช่น้ำอยู่ในซีนประมาณแบบหลายชั่วโมงนะขึ้นขึ้นลงลงแล้วมีอะไรด้วยนะ
โดนแบบปลิงกัดอะไรเงี้ยครับผม
มี
หรอ
ปลิงดูดเลือด
ปลิงด้วยเพราะว่าต
ปิงดูดเลือดเหรอหนูเอาเราทำยังไงอ่ะ
ใช่
อนเราถ่ายก็จะมีทีมงานแบบลงไปอยู่ในน้ำแบบล้อมๆไว้ด้วยก็โดนกันหมด
อ้าว ทุกคนต่างโดนปิงกัดเธอนึกสภาพนะพอทุกคนขึ้นมาแล้วปิงเต็มขาเลยอ่ะไม่ได้หรอเป็นงั้นเลยหรอ
ใช่ครับผม
หรอเราบอมก็โดน
ก็อยู่ในน้ำประมาณ2 ชั่วโมงได้ครับผม
ใช่
อ๋อ
ขึ้นขึ้นลงลงอะไรเงี้ยถ่ายเสร็จลุกลงแล้วว่าเอาออกแต่ว่าที่โดนอ่ะโดนตอนช่วงท้ายๆแล้วจะ
ใช่ขึ้นขึ้นลงลง
อ๋อ
เสร็จแล้วเหมือนเราแช่นานเกินจนมันได้กลิ่นเลือดแล้วมั้งมันก็คงแบบทยอยกันมาอะไรเงี้ย
น้องก็เรียกพาเพื่อนมาเลยแบบเธอมีเลือดอยู่ตรงนี้เออมากันหน่อย
ใช่แต่ว่ามันก็จะใกล้จะเสร็จแล้วใช่ ใช่เราก็เลยรีบรีบรีบออกเลยรีบ
ถือว่าก็ทรหดมากๆฉากนี้นะคะอ่ะถามพี่แชมป์บ้างดีกว่ากับการวางรูปแบบซีรีส์เรื่องนี้
ครับผม
มันมีความแตกต่างกับซีรีส์วายเรื่องอื่นๆยังไงบ้างพี่
หนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของ character ครับทั้งในเรื่องแล้วก็ชีวิตจริงด้วย
ค่ะ อืม
ในอย่างที่เห็นไปเมื่อกี้ครับ
ค่ะ ใช่ไม่หนูไม่เคยเห็นนะพระเอกคนไหนเป็นแบบนี้มาก่อน ไม่
ครับผม
ได้ไม่ดีนะมันดูตรง character ไปสมหมดทุกอย่างเลยอ่ะถูกไหมอ่ะพี่ๆสื่อมวลชนเนาะ
คือเวลา คือเราเจอกันนะครับเราใช้ชีวิตด้วยกันก่อนถ่ายทำนานมากเนาะเราไปเที่ยวด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ใช่
เยอะมากแล้วก็
เออ
ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันประมาณหลายเดือนก่อนจะเริ่มเปิดกล้องครับแล้วก็
อืมอืมอืม
เราพอเริ่มรู้จักเริ่มเราก็เลยพัฒนาบทให้เข้ากับตัวน้องด้วย
ค่ะอ๋อ
คือเราปรับให้มันเป็นน้องด้วย
อืม
แล้วก็ให้มันเป็นทั้งคู่เลยครับ
อ่า
ฉะนั้นวิธีเล่นหรือวิธีการใช้ชีวิตในเรื่องในซีรีส์ครับเหมือนที่เราเห็นตอนเนี้ยในนั้นก็จะสนุกเหมือนกัน
อ่าฉะนั้นในจอเป็นยังไงนอกจอน้องก็เป็นแบบนั้นเลยใช่ไหม
จะตลกเหมือนกันใช่ ใช่ครับใช่ใช่
เออถามถึงความน่าสนใจของซีรีส์เรื่องนี้ดีกว่าพี่แชมป์หลายๆคนรอติดตามเนอะทั้งแบบ location อะไรต่างๆมันก็ดูแบบเวอร์วังกันไปซะหมดเลยยังไงอะคะ
ใช่ครับความน่าสนใจอันแรกเลยคือซีรีส์เรื่องนี้ มีความแบบว่าใช้เพลงเก่าๆเข้ามาในเรื่องนะครับใน character ของเนยเองแล้วก็ต่อมาก็คือเป็นเรื่องของการถ่ายทำที่ใช้
ค่ะ
location วัดเยอะที่สุดละผมว่าประมาณเท่าไหร่นะบอม
อืม
ยี่
67ป่ะ
ประมาณ 16ถึง 20 วัด
หรือว่ามากกว่านั้น อืม
ในการ
เปลี่ยนไปเรื่อย
ใช่ครับในการรวมกันอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้ใช่
อ๋อเหรอ
ใช่ครับทั่วทั้งในกรุงเทพสมุทรปราการ
ใช่รอบนอกกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัด
เยอะเยอะเต็มไปหมดเลยครับใช่ใช่ครับ
จะมีการแบบ list ให้ไหมคะว่าอาฉากนี้เป็นวัดไหนเผื่อแฟนๆอยากจะไปตามรอย
เฮ้ย อยากให้ไปตามรอยมากเลย
เออได้ไหมพี่แชมป์
ได้ครับ
สักหนึ่ง EP พิเศษตรงนี้มาเป็นการตามรอยวัด18วัด
ก็
ของซีรีส์เรื่องนี้
ได้ครับ
เออ
เดี๋ยว
นะคะซึ่งพี่หน่องบอกว่าไหว้พระเก้าวัดฉันก็เหนื่อยแล้วนะคะจะให้ไปถึง18วัดเราต้องทำยังไงกันดีใช่ไหมพี่หน่อง
ประมาณ 20 ครับพี่หน่อง
ได้ไหมคะพี่หน่องถ้าสมมติมันเกิดเหตุการณ์นี้
ใช่ครับ ไหวใช่ไหมครับพี่หน่อง
สัญญาแล้วฉะนั้น
จัดทัวร์ ไหว้พระแบบ
20 วัด
ไปตามรอยครับ
เนอะเนอะเนอะยังไงต้องฝากแฟนๆไว้ เพราะว่าถ้าซีรีส์ปังอ่ะ ยังไงพี่หน่องจัดแน่นอน เพราะว่าขึ้นชื่อบอสฮะแล้วไม่ยอมใครเนาะคือถ้าปังแล้วคนดูเยอะ
ครับ
โอ้โห มากันเลย แฟนคลับมากันอย่างเหนียวแน่น พี่หน่องก็จะจัดทริปเกิดขึ้น
ครับ
ไหว้พระพากันไปไหว้พระกันเนาะ
ไหว้พระ ก็เนี่ยแหละครับทั้ง แล้วก็ด้วยเนื้อหาด้วย
ค่ะ
คือด้วยความ comedy ของมันและความตลกของมันผมรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้ควรที่จะดูในช่วงนี้แหละช่วงที่เรารู้สึกว่าเราเครียดเราแบบ
อืม อืม
โหยหาอะไรบางอย่างที่จะมาฮิวจิตใจเราได้ครับเรื่องนี้จะช่วยได้มากๆเลยครับ
ค่ะ นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่น่าจะแตกต่างกับตลาดซีรีส์วายต่างๆ ที่อาจจะได้เห็นกันมา น้องให้ฝากดีกว่า เริ่มจากพี่แชมป์ก่อนเลย ฝากซีรีส์เรื่องนี้สักหน่อยหนึ่งค่ะ
ฝากซีรีส์พี่ชิตินณเนยด้วยนะครับคือจริงๆแล้วตั้งแต่วันที่ถ่ายเราตั้งแต่มกราเนาะที่เราเริ่มถ่ายมาจนตอนนี้ฮะตอนนั้นเราใช้เวลาอยู่ด้วยกันแบบ บ่อยมากแล้วก็ต้องตื่นตีสี่ตีห้าแล้วไปเจอกันตลอดนะทุกวันนี้ผมยังรู้สึก
อืม
ยังคิดถึงบรรยากาศกองถ่ายอยู่เลยเรารู้สึกทุกครั้งที่มาเปิดดู
อืม
teaser หรืออะไรก็ตามเรารู้สึกถึงภาพบรรยากาศนั้นอยู่เลยแล้วตอนเนี้ยใจเราคือแบบอยากย้อนกลับไปตาม location ต่างๆมากๆเลยอะฮะ
เออ
คือด้วยพวกเราทำเองแล้วเรามีความสุขมากๆกับการทำมันครับเราก็อยากให้ทุกคนมีความสุขด้วยครับ
ค่ะเดี๋ยวต้องฝากไว้ด้วยน้องบอมจ๋าฝากหน่อยค่ะ
ของผมเนี่ยคล้ายๆพี่แชมป์เลยถึงแม้ว่ากองมันจะแบบปิดไปแล้ว แต่ว่าทุกวันนี้ผมยังแบบกลับไปอ่านบทอยู่เลย ด้วยความคิดถึงอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนนะครับ ได้ดูซีรีส์พี่จะตีนะเนย I Will Knock You นะครับ ก็ฝากเนยวัดพุสุดดื้อแล้วก็ทิวาสุดซื่อด้วยนะครับผม
เออ ได้ไหมฝากไว้ได้ไหมคะ ฝากได้เนอะ อ่ะเราต้องปิดจบด้วยตัวจีนแล้วนะคะ
ตัวจี๊ดตัวจี๊ด
อนอยวัดภูขอ character เนยวัดภูเลย
โอเคโอเคโอเค
มา
ก็ ฝากซีรีส์พี่ตีเนยด้วยนะครับเป็นซีรีส์ที่ สนุกมาก คือใครคิดเครียดอยู่ดูคือหายเครียดเลย
เออ พูดไปแล้ว
ไปแล้วโอเค
พี่แซมบอกฉันพูดไปแล้ว
ก็เหมือนมันครบรสครับครบรสมีทั้ง พี่พูดอย่าง
<laughs>
ครบรสครับมีทั้ง comedy มีดราม่ามีแอคชั่น สนุกมากครับ คือทุกคนน่ารักครับ ทุกคนเต็มที่ครับเต็มที่กับงานนี้ครับ ก็อย่าลืมนะครับ ดูซีรีส์พี่จะตีเนยนะครับที่ช่อง3นะครับกด 33 นะครับที่18 พฤศจิกายนนะครับผม5ทุ่มตรงนะครับ แล้วก็ที่ AIS Play 5ทุ่มครึ่งนะครับ ใช่ครับฝากด้วยครับผม
เออเอาฝากด้วยเอาปรบมือ เก่งมากนะคะยังไงฝากไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับพี่แชมป์นะน้องต้าแล้วก็น้องบอมนะจ๊ะอ่ะเรียนเชิญพักผ่อนด้านล่างก่อนนะคะ ยังไงต้องฝากไว้ด้วย
Alright.